ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ພາມາເບິ່ງພິທີເຄື່ອນສົບລົງປ່າ ແຕ່ວ່າສຽງນີ້ບໍ່ມັກຂະໜາດເລີຍເດ້. ທໍລະນີກັນແສງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໝູ່ບ້ານເຮົາເອງນີ້ແຫຼະ ເຖິງສຽງນີ້ນະບໍ່ມັກເລີຍ. ຄົນຫຼາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນອີ່ຫຼີລໍໄດ໋. ຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ. ອີຫຍັງເຂົາໄປຂ້າເປັນຫຍັງມານຳເຊີຍເນາະ. ບອກແລ້ວ 11 ອອກແລ້ວ ບອກແລ້ວ ບອກແລ້ວ ເອົາໂລດ.
ຈັດໄປໂລດ.
ຄົນຫຼາຍຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີເດ້. ຕາມຮີດຄອງພີ່ນ້ອງ ຕາມຮີດຄອງກັນນັ້ນນີ້ລະ. ຖາມຫຍັງ? ເຮືອນອີເຕ້ຍແມ່ນຕິ?
ໄກໆຍັງບໍ່ຈັກ.
ຄົນຈົນສຸດສາຍຕາ.
ອ້າວ ເອົາໄປເບິດແຫຼະ ເງິນນຳບໍ່ໄດ້ຍັງແລ້ວບາດນີ້ ທຳຊິລົງມາກະຫຼອກບາດນີ້ຕາຍໂລດ.
ໄດ້ຢູ່.
ຈະຂຶ້ນ ຈະຂຶ້ນ.
ນີ້ແຫຼະ ກໍມາຢູ່ເທື່ອດຽວ ກູເມຍມາເສຍ. ເບິ່ງແລ້ວ
ຕຽມໄດ້
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້. ສຽງໂທລະສັບໃຜຈັ່ງໃດ ຄົນຫຼາຍ.
ຢູ່ຂຶ້ນ ຢູ່ຂຶ້ນ
ຢູ່ຂຶ້ນແລ້ວມັນເອົາເບິດໄປແລ້ວ.
ເພິ່ນເອົາລົງຢູ່ນາເພິ່ນເອງເນາະ ບໍ່ໄດ້ເອົາລົງຢູ່ປ່າຊ້າ ຢູ່ປ່າຊ້າມັນໄກ. ຍ່າງເອົາພີ່ນ້ອງ ໃກ້ໆນະ.
ຢືນຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ຕິ ແດດຫາ
ມັນກໍນອນຕື່ນ ວ່າເມືອເຮືອນຫັ້ນໃດ ເຮືອນແລ້ວມານອນລະ.
ນອນໄປ ເງິນ 50-60 ເດີ ເງິນ 50 ພັນ.
<laughs>
ໃຊ່ວ່າຖົ່ວທຶນ ຖົ່ວທຶນ ຖົ່ວທຶນ ທຶນອະລ່ອຍ ລາຍທາງ
ຫຼິ້ນອັນນີ້ບໍ່ມີກຳໄລດອກ.
ໄປທາງໃດ ມາທາງນີ້.
ຄົນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງບັນຍາກາດ ຮ້ອນກໍຮ້ອນ ອາກາດຮ້ອນກະດອກ.
ຮ້ອນເນາະ
ຮ້ອນອີ່ຫຼີນະ. ຮ້ອນເນາະບັດນີ້ ໂອ້ ຫາຮາກໄມ້ເດີ. ຫາຮາກໄມ້ປະ ຮາກໄມ້ປະ. ຮາກໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາມຮີດມາສົ່ງ.
หาไม้หาหนามนำ หาหยังบ่มี หาหนามบ่ เอาหนามนำพี่น้องเอ้ย ไป อย่าไปทางลุ่มไป ใครจะมีฮ่มหลายพี่น้องเอ้ย อยู่ตามฮ่มอยู่ตามหยัง อากาศฮ้อนแฮงอีหลีเด้ กำลังจัดเตรียมพี่น้องเอ้ย อากาศก็ได้ฮ้อนอีหลีหลอ ใครแต่มันใกล้พี่น้อง มาบ่ไกลปานใดก็ฮอด เตรียมพิธีพี่น้องเอ้ย เพิ่นเคลื่อนศพกะประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงกว่าพี่น้อง บ่ายโมงครึ่ง เพิ่นกะเคลื่อน อันนี้เฮาลงอยู่ในนาเขาเจ้าเอง มันใกล้ๆ ก็เลยบ่ได้ขี่รถย่างเอา คราวเดียวก็ฮอดพี่น้อง ผู้เสียนี่ก็อายุหลายแล้วพี่น้อง 70 บ่ 70 80 เลยแหละพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าหั้นแหละ เว้าก็ได้ ผู้เฒ่าก็เสียด้วยโรคภัยไข้เจ็บของผู้เกี่ยวเองแหละพี่น้อง บ่ได้หยังดอก เพิ่นผู้เฒ่า เพิ่นโซ เพิ่นเจ็บโซด้วยพยาธิเจ้าของหั้นแหละ แต่ว่าคนมาหลายทั่วทุกทิศเลยจ้ะว่า แต่ยังน้อยนะ ย้านเด้ ลี้อยู่เด้ นี่คันเพิ่นสิเคลื่อนศพลงป่านั่น พากันลี้ ทาขี้หมิ่นหมอสนั่นนี่แหละ ลี้ ลี้อยู่ แต่ไม้ไปวาง ไม้พื้นนั่นแหละพี่น้อง มีหนามนำตามอันนั้นเพิ่นพาเฮ็ดหั้นนะ มีไม้เป็นไม้ตาย แล้วก็มีหนาม มึงได้หนามอยู่มึงนะ เออ นั่นแหละพี่น้อง วาระสุดท้าย ทางไหนเนี่ย แดดบดพอดีพี่น้องเอ้ย นี่สิเป็นพิธีทางฝั่งลาวเฮาก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง พิธีเผาศพทางฝั่งลาว แม่ขาวก็หลายพี่น้อง หลายคน เริ่มพิธีแล้วพี่น้อง จี๊ดมาแล้ว
ป้าย
ร้อยพี่น้องเอ้ย จบแล้ว ไป ยับมา มาฮอดเด้ เมือแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างเอา ใคแต่บ่ได้ขี่รถ มันใกล้ๆ ก็เลยเมือ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ไปแล้วเด้อ